หนูขอฝากนิดนึงพี่รบกวนอย่าหวงโทรศัพท์เกินไปหนูรู้สึกว่ามันไม่โอเคถ้าพี่ต้องการจะคบหนูนะพูดแม่งให้หมดเลย คุณเคยไปรับรู้ข้อมูลอะไรที่มันเยอะเกินไปแล้วมันรับไม่ได้ไหมฮะแล้วพอรับรู้เสร็จทำตัวไม่ถูกแล้วไม่รู้ว่าจะตัดสินใจหรือทำอย่างไรต่อสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องผู้ชายนะครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวไม่ว่าทางโทรศัพท์ วิดีโอคอลหรือเจอตัวสามารถติดต่อนัดเวลาได้ทางไลน์นี้นะครับ และนี่เป็นภาพเหตุการณ์นะฮะที่ผมให้คำปรึกษาผ่านทางวิดีโอคอลซึ่งประเด็นก็คือสุภาพสตรีท่านหนึ่งชีไปรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายที่ชีกำลังคบอยู่เยอะเกินไปแล้วชีไม่รู้ว่าจะเป็นนางฟ้าหรือจะทำตัวยังไงให้มันถูกเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาไม่รู้นะเท่าที่ฟังจากเรื่องคนนี้เขายังไม่พร้อมอายุเขารักเขารักอยู่นะแต่เขายังไม่พร้อมที่จะจะรักแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะคือคือมันมันมันยังมีความต้องการโลกของเขาเองอยู่เยอะ พอสมควรนะเพราะว่าคนที่ต้องการจะมีครอบครัวจริงๆมีลูกในอนาคตจะไม่เป็นแบบเนี้ยมันง่ายมากเลยอยู่การที่จะทำให้เมียคนหรือเมียในอนาคตเนี่ยเชื่อมันง่ายอ่ะมันไม่ได้ยากเลยนะถ้ามันจะทำไม่ฟังนะ คือหนู ถึงหนูจะเป็นนางฟ้ายังไงเนี่ยหนูรู้เยอะเกินไปแล้วที่ที่เขาจะมาสร้างภาพหรืออะไรได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนื่องจากเรายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่เนี่ย คือคือเข้าใจว่าหนูรู้ข้อมูลจากเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็บอกคือทุกอย่างหนูรู้รายละเอียดเยอะมากอ่ะคราวนี้ ในกรณีที่เรารู้เยอะมากเนี่ย เขาควรจะรู้ว่าเรารู้อ่าคราวนี้ถ้าเกิดเขารู้ว่าเรารู้เนี่ยมันแปลว่านางฟ้ารู้สึกวิตกจริตเพราะเนื่องจากนางฟ้ารู้มาเยอะและที่ผ่านมานางฟ้าก็รู้ว่าวันเสาร์อยู่ทำอะไรอยู่ต้องไปนั่นไปนี่ไปนี่นี่เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ต้องการจะคบกับเราในระดับที่อยู่มาบอกพ่อแม่เราว่าแต่งงานเนี่ยเราอยากสบายใจสบายใจในจุดที่เรารู้มาเยอะแปลว่าวันเสาร์พี่จะต้องรับสายนะ วันเสาร์พี่จะต้องไลน์ตอบเร็วนะแล้วอะไรบางอย่างคือพี่จะต้องทำให้หนูเชื่อใจให้ได้เพราะเนื่องจากหนูรู้มาเยอะเกินไปพี่จะบอกให้หนูไม่คิดมากไม่ได้เพราะหนูรู้เยอะเกินไปแต่หนูรักพี่นะเพราะฉะนั้นหนูคาใจพี่ต้องแก้ถ้าพี่ต้องการคบกับหนูจริงๆเป็นนางฟ้าเท่านี้เองกรณีของยูอะฮะมันมันมันคือมันแบบมันนางฟ้าไม่ไหวเราจิ๊บว่าเข้าใจอยู่เพราะเนื่องจากเรารู้เยอะเว้ยนั่นแปลว่าผู้ชายคนนี้ถ้าเขาเลือกยูจริงๆเขาต้องรับเงื่อนไขนี้ให้ได้เขาต้องรับให้ได้แล้วเขาต้องรับในทุกๆสัปดาห์เพราะมึงมึงเรื่องมึงเยอะมากเลยอะถูกไหมเรื่องเรื่องมึงเยอะมันไม่ใช่แบบเราเป็นคนคิดมากเราเป็นคนนอยหรือเราเป็นคนที่แบบมีปมจากความรักเก่าเปล่าเลยนี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างทุกกิจวัตรทุกการกระทำเพราะฉะนั้นในในบางเสาร์ที่หายไปมันหายไม่ได้ อ้าวก็พี่ก็ทำงานก็ก็ถ้าเป็นคนปกติหนูก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกแต่พอดีมันเป็นพี่ไงพี่ที่มีเรื่องพี่ที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองติดต่อหาหนูไงมันถึงจะแฟร์ที่สุดคราวนี้หนูก็ต้องบอกว่าเงื่อนไขเดียวที่หนูสามารถจะเดินทางเส้นนี้ต่อได้คือหนูต้องสบายใจแล้วหนูอ่ะหนูไม่ได้เรียกร้องมากเกินไปพี่ต้องคิดแทนหนูนะ หนูเจอไม่รู้กี่เบอร์ของพี่หมดเลยนะใช่ปะนี่เราไม่ได้เป็นผู้หญิงมโนไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบอีผีบ้าไม่ใช่เลยแต่นี่เรามีข้อมูลเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปที่จะแบบตอบช้าโทรศัพท์อยู่กับตัวและอีกเรื่องหนึ่งนะพี่หนูขอฝากนิดนึงพี่รบกวนอย่าหวงโทรศัพท์เกินไปหนูรู้สึกว่ามันไม่โอเคถ้าพี่ต้องการจะคบหนูนะพูดแม่งให้หมดเลย คำว่านางฟ้าหรือในอีกคำหนึ่งซึ่งผมเรียกว่า Miss Boss เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมคนรักเราหรือยอมคนที่เราคบด้วยทุกอย่างนะฮะแต่มันหมายความว่า คุณเป็นผู้หญิงที่สามารถรับมือกับทุกๆเหตุการณ์ในวิธีที่ฉลาดที่สุดได้และนั่นคือความหมายที่แท้จริงสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการข้อมูลดีๆในทุกๆเช้าข้อคิดดีๆฟรีต้องการจะปรึกษากับทีมโค้ชของผมเบื้องต้นฟรีนะครับสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้เลยนะครับ หรือสำหรับใครบางคนที่ต้องการจะเรียนรู้การเป็นนางฟ้าหรือเป็น Miss Boss ให้ลึกซึ้งและจริงจังกับมันเนี่ยก็สามารถสอบถามได้เกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ของผมที่สอนใน Facebook ก็อยากทำให้สุภาพสตรีทุกคนเป็นนางฟ้าเป็น Miss Boss และไม่ต้องกลัวฮะถ้ามีปัญหาเรื่องผู้ชายเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ